เมื่อกี้จักรยานมาเป็นสิบคันเลย
จริงเหรอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาปั่นสักวันเดี๋ยวพาเด็กมาปั่นสักวันหนึ่งตรงนี้
อ๋อ เมียวเมียวเมียว
มาถึงนี่เลยมีมาไล่คันหนึ่งเนี่ย
ฮะแมวท้องเหรอ มันอ้วน มันอ้วนอ้วนใช่ไหม
ท้องป่องเลย
อ่า
ไม่น่าจะแมวอ้วนนะ
อ๋อ โอ้ยดูมันดิโดดมม
ท้องท้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตรงนี้ร่มดีนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะโฟกัส
อยู่ที่วัดเทพลีลา
วัดเทพลีลา
เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำดีนะ
เนี่ยมีอยู่คนหนึ่งแล้ว
นี่นี่นี่
กรุงเทพมหานคร
นี่มาอีกแล้วแตกไป
เออเป็นสำรวจเส้นทาง
นี่ เดี๋ยวเราต้องมาปั่นเล่นสักวันหนึ่ง
ว้าว
ไป
โอ้ปั่นไปไหนกันคะ ปั่นไปไหนกันคะ
อ่า
<laughs> ไปละ <laughs> ปั่นไปไหนกันน่ะ ปั่นไปที่ไหนกันคะ
สวัสดีครับปั่นไปไหนกันครับผม
<laughs> ไปทางนู้นแหละเขาบอก <laughs> ไปทางนู้นแหละ เมียวเมียวเมียว โอ้ดีจังเลยอ่ะ ปั่นจักรยานตรงนี้เนาะ เอ๊ะแล้วอย่างนี้มันมันเราขึ้นสะพาน เราขึ้นสะพานได้ เมียวเมียวเมียว
ฝั่งนี้ไม่น่ามีสะพานอ่ะ
ฮะ
ฝั่งนี้ไม่มีสะพานทางเรียบ
จริงเหรอ เออดีจัง
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุยกันสักวันหนึ่งนะสักวันหนึ่ง
เฮ้ยแกล้งแมวเปล่าเนี่ย
มาถึงนี่เลยนะ
ทุกคนแกล้งแมวหรือเปล่า
ตัวนี้น่ารักเนาะสีสวยๆนี่เขาเรียกสีสว่างนี่
เนี่ยดูดิมันชอบทำอย่างเงี้ย มันชอบทำคางแบบ
รู้ดูมันดิ
เงี้ยวเงี้ยวเกา
เออ ตอนมีคนเกามันจะหนับเลย
เอา
เกาคางให้เป็นแมว
เอาเอายืดจนคอขาดแล้วแมว
นี่
คอ
นี่เรามา
คอยาว
ที่อันนี้เป็นท่าเรือใช่ไหมท่าเรือที่วัด ท่าเรือวัดเทพลีลาเนาะเขาจะยืนรอรอ
อืม
อะไรนะรอขึ้นเรือกันตรงนี้
ใช่ ไปเรือที่
เชื่องเนาะตัวนี้เนาะเชื่องเนาะ
ขึ้นเรือกัน
ใช่แล้ว
อ้าวแกล้งแมวหรือเปล่าทุกคนโอ้ยโอ้ยทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันตะกุยอะไรอ่ะ
กินใบไม้แห้ง
เมียวเมียว
มันเดินดิมันเดิน อะไรเนาะ
เมียวเฮ้ย
ไม่สนใจคนเลย
เมียว
ผมจะกระโดดเข้าไป
เมียว
แล้วมันกระโดดได้เหรอ
กระโดดได้ดิได้นะ
ตัวมันใหญ่อะ
เออมัน หัวไปได้แต่ตัวไม่น่าจะได้
อันนั้นแล้วมันก็ชอบกิ้งอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยกิ้งอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยววันเราจะมาลุยที่นี่สักวันหนึ่งนะ
ขี้เกียจ
แล้วมันบิดขี้เกียจนะนั่นนั่นน่ะบิดขี้เกียจดิขี้เกียจ
จากบ้านมาเลยนะ มาจากนี่สิบกว่าโลเลยนะไปกลับนี่เกือบยี่สิบสามสิบโลแล้วเนี่ยจากบ้านมาเนี่ย
บิดขี้เกียจสบายบ้าตัวเอง ตัวผู้ตัวเมียพี่มิว
เทพลีลานะฮะตัวเมียท้องอยู่
ฮะ นั่นไงอ๋อตัวเมีย
ดูท้องมันดิ
อืมเนี่ย
นี่ไงมันไม่มีโกะมันไม่มีจู <laughs> จูน้อยไม่มี
ภาพในห้องประกอบ
เมียวเมียวดูดิ
ดูทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยสบายอ่ะสบายอ่ะตัวเองสบายใช่ปะล่ะ
อันนี้มันก็สำหรับมันก็สบายสำหรับมันนะ
อันน่ะอันนั้นเกาเลยอ่ะ แย่เกาทำไมเนี่ย นะ เกาทำไมเนี่ย
อ้าวมันไม่เดิน
อีไม่เอาแล้วไปเก็บกินที่ครับ
อะไร
เมียวกัดลง เมียวเมียวเมียว
ไม่สนใจยิงอ่ะ
เออ <laughs> อยู่ที่วัดเทพลีลา
ลงน้ำไปเลย
เนี่ยชะเง้อชะเง้อกัดอันน่าชะเง้อดูชะเง้อดู
ให้มันยืนได้
<laughs> ชะเง้อมันยืนได้มันไม่ได้ยืนหรอกมันเกาะ เขาเรียกว่ามันเกาะ
นะเราไปด้วยเดินไปด้วยกัน
เรา เราตามกันไป
เราจะเดินไปด้วยกัน
เฮ้ยไม่ได้นะห้ามลงนะตัวเองตัวเองห้ามลงนะ ตัวเองห้ามลงนะ ตัวเองห้ามลงนะ
เราจะเดินไปด้วยกัน
เออเราจะเดินมาด้วยกัน อ่ะเราก็ต้องหยุดด้วยกัน เฮ้ยฉันโลกทำไม
อยากลงเหรอเดี๋ยวผลักลงไปเลย
เฮ้ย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 นั่นนั่นนั่น พี่มิวอย่าตกเดี๋ยวมันตกใส่น่ะเห็นไหมเมื่อกี้
ลงเลย
พี่มิวมันร้องเลยอ่ะพี่มิวอย่าแกล้งเขา
มันบอกเอ๊ะเกือบแล้วเที่ยวแล้วจะลงไปว่ายน้ำแน่
ไปไปกัน เดี๋ยวจะกี่นาทีมาคะเนี่ย กี่นาทีเรือจะมาอีกคะ
อะไรนะครับ ประมาณสิบกว่านาทีครับ
ประมาณสิบกว่านาทีเดี๋ยวเรือจะมาอีก เมื่อกี้เพิ่งไปใช่ไหมโอ้ยแต่นี่ใกล้แล้วมั้ง
เอาไปจ่ายเรือเอ้ยจ่ายจ่ายตังค์เรือใช่ไหม
จ่ายตังค์
จ่ายเรือ
อะไร
จ่ายเรือ อะไรคือจ่ายเรือ
หมายถึงว่าเรือจะจะตามกันมาประมาณสิบนาที
นี่ไง ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
แม่ระวังกระเป๋า
วัดศรีบุญเรือง
แม่แล้วแล้วแม่ไม่สบายกระเป๋าไว้
เออมันหล่นจากแขนเมื่อกี้
เออ แม่แม่ก็กระพลอยดี
ก็
โอ้
เออ
โอ้ย
เอาเข้าไปไหนแล้ว
โอ้ย
เห็นไหมเห็นไหมมันกำลังดูมันกระดิกหางดิ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เร็ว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 
มันทำอะไรอยู่อ่ะ
ดูดูมันกระดิกหางดิ
มันทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ ดูดิมันมองอะไรไม่รู้
ต้องเห็นอะไรแน่เลย
เออมันกระดิกหางน่ารักอ่ะดูดิมันยืนดู <laughs> เออดูมันกระดิกหางไง ดูมันดู
ทำไมหางมันต้องกระดิกอย่างนั้นเนาะแปลกอะ
มันมันยืน อืม มันมีอะไรของมันอ่ะดูดิ เออ ดูดิมันมันชะเง้อดูอ่ะ เกาะเหมือนคนเลยว่ายืนสองขา มันมุดนี้ได้ด้วยนะ เนี่ยดูรูแค่เนี้ยมันมุดได้นะเนี่ย
มุดได้เหรอ
อุ้ยอุ้ยมันเจออะไรแน่เลยน่ะโอ้โหหางตั้งเลยอ่ะ
พี่เมียตัวนี้ดูดิเหมือนหุ่นนางแบบเอาไปไหนแล้วอะ
ไปเจอด้วย
เสียใจด้วยหลบเราซะแล้ว ฮะโอ้ไปนู่นแล้วอะจักรยานอะ ไปแล้วนะคะ โอ้โหนักปั่นนักปั่นอยู่ตรงนู้นนอน อ่าโอ้คนเยอะจัง คนเยอะมาก ไปแล้ว
ไม่จะขึ้นไปได้เหรอ
ใช่จะขึ้นเรือไปแล้ว
เมื่อกี้ถ่ายแมว
เหรอทาทาสแมวเหรอทาสแมว
มันมุดเข้าไปด้วยนะมันเก่ง
แล้วมันมุดได้ด้วยอ่ะ เก่งอ่ะมันมุดเข้าไปได้ด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบน
เหรอ
ยังไง เมื่อกี้เมื่อกี้เขามาเป็นแก๊งเลยนะ
อ๋อ